การอนุรักษ์ดินและน้ำมีความสำคัญกับการทำเกษตร กรมพัฒนาที่ดินอยากให้เกษตรกรทุกคนเข้าใจการจัดการทรัพยากรดินและน้ำอย่างถูกวิธีและมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ดินคงความสมบูรณ์ พร้อมที่จะให้ผลผลิตได้อย่างต่อเนื่องและเพิ่มมากขึ้น
การจัดการที่นี่ผมแบ่งเป็น3ระดับไว้อย่างชัดเจนครับมาตรการที่1เรื่องระบบน้ำครับเพราะการจัดการแหล่งน้ำที่นี่ผมให้ความสำคัญเป็นลำดับสำคัญมากนะครับเนื่องมาจากว่าในหน้าแล้งเนี่ยน้ำเสี่ยงที่จะขาดในหน้าฝนน้ำก็เสี่ยงที่จะล้นและเอ่อท่วม มาตรการที่2การจัดการดินเราใช้เทคโนโลยีและองค์ความรู้จากกรมพัฒนาที่ดินนะครับมาจัดการระบบดินอย่างเป็นระบบ เราต้องคิดว่าในพื้นที่ที่มีดินอุดมสมบูรณ์เราจะเติมอะไรลงไปให้คุ้มค่าและก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในพื้นดินที่นี่นะครับก็คือปลูกพืชหลายชนิด เมื่อมีการบำรุงดินอย่างถูกวิธีไม่จำเป็นเลยครับที่จะต้องใช้ปุ๋ยเคมีหรือสารเคมีเข้ามาเป็นตัวช่วยพืชแต่ละชนิดเช่นพริกไทยอย่างเงี้ยไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้สารเคมีจริงๆเพราะฉะนั้นที่ว่าพริกไทยถ้าไม่ใช้ปุ๋ยเคมีจะไม่ให้ผลผลิตไม่จริงนะครับที่นี่เป็นแปลงที่พิสูจน์ได้ครับเพราะว่าเราไม่ใช้สารเคมีเข้ามาช่วยเลยเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่นี่ไม่ว่าผักหวานไม่ว่าปลูกข่าเราใช้นวัตกรรมในการปลูกเพื่อ 1. ต้องการที่จะใช้น้ำให้น้อยใช้ปุ๋ยให้น้อยต้นทุนจะได้ลดลงโดยเฉพาะผักหวานเนี่ยครับผมใช้วิธีการปลูกโดยการตั้งวงครับประโยชน์ที่จะได้รับคืออะไรครับนั่นก็คือเราประหยัดน้ำใช้มินิสปริงเกอร์ตัวเล็กๆเท่านั้นเองนะครับปักไว้ตรงกลางวงสปริงเกอร์จะตีวงน้ำเข้าไปรอบเพราะฉะนั้นในวงกลมนั้นเนี่ยประกอบด้วยผักหวาน 40-50 ต้นโดยใช้แค่มินิสปริงเกอร์ตัวเล็กๆไม่กี่บาทเท่านั้นเองครับนี่คือการตอบโจทย์ของลดต้นทุนได้ดี โดยเฉพาะพืชอีกชนิดหนึ่งที่พยายามให้เกษตรกรนำมาปลูกก็คือข่าข่านี่เป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยหน้าแล้งแม้จะไม่รดน้ำข่าก็อยู่ได้หน้าฝนน้ำท่วมข่าก็อยู่ได้ไม่ตายและสำคัญที่สุดให้ผลผลิตตลอดทั้งปีครับ ผมไม่หยุดอยู่แค่นั้นครับสำคัญนั่นก็คือต้องเอาสองระบบนี้มาเข้ากระบวนการให้อุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนด้วยหญ้าแฝกครับหญ้าแฝกตัวนี้นอกจากช่วยพังทลายของหน้าดินแล้วยังช่วยระเบิดดินดานให้ความชุ่มชื้นกับต้นพืชเห็นได้ว่าพืชของผมแต่ละชนิด จะมีหญ้าแฝกอยู่ข้างล่างทั้งหมดเลยครับเพราะหญ้าแฝกถือว่าเป็นตัวช่วยที่สำคัญจริงๆ หลังจากที่เราตัดแต่งใบหญ้าแฝกแล้วเนี่ยก็เอามาคลุมดินให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์และให้ความชุ่มชื้น พื้นที่ทั้งหมดที่ผมได้เล่ามานะครับจะเห็นว่าการจัดการดินการจัดการน้ำอย่างถูกวิธีไม่ใช่เรื่องยากเลยครับเพียงแต่ว่า ขอให้เริ่มความคิดองค์ความรู้ของกรมพัฒนาที่ดินเราเนี่ยมีมากมายครับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะสถานีที่อยู่ใกล้บ้านตัวหมอดินอาสาที่อยู่ในพื้นที่ของท่านเพียงแต่ว่าท่านทำให้ถูกวิธีเป็นเรื่องราวที่เราทำได้จริงๆง่ายๆครับนึกถึงผลิตภัณฑ์ของพัฒนาที่ดินแล้วท่านจะลดต้นทุนได้อย่างมากมายนะครับแล้วจะตอบโจทย์เรื่องรายได้และกำไรจากผลผลิตของท่านจริงๆครับ
แนวทางการจัดการดินและน้ำของหมอดินอาสาสมหมายธรรมกิจ ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าหากทำอย่างถูกต้องและต่อเนื่องตามหลักวิชาการ ไม่ว่าจะหว่านพืชลงดินไปทางไหนผลผลิตย่อมได้รับกลับมาคุ้มค่า สร้างรายได้อย่างยั่งยืนและมั่นคง ต้องการความรู้เพิ่มเติมเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ที่แอปพลิเคชัน LDD Soil Guide และปุ๋ยรายแปลงของกรมพัฒนาที่ดินหรือสอบถามที่กรมพัฒนาที่ดิน Call Center 1760